สวัสดีครับผมพบกับพอเพียงยาวุฒิอีกครั้งครับ วันนี้เราจะไปรับน้องกระต่ายมาอีกตัวครับผมที่จังหวัดนครพนมนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดบึงกาฬเพราะว่าน้องกระต่ายจะส่งมาจากอำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมเผื่อจะมาถึง นครพนมบขสก็ น่าจะประมาณ บ่ายโมงหรือบ่ายสองนะครับผมแล้วเราก็จะไป รับน้องกระต่ายเพื่อจะมาเป็นน้องกระต่ายออมมี่ อีกตัวหนึ่งครับผมไปเลยครับผม อ่าตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปรับกับ รับเจ้ากระต่ายนะครับผม ครับเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วเราก็มา รับน้องกระต่ายเรียบร้อยผมตอนนี้เราก็ขึ้นบนรถแล้วเราก็ไปแล้วก็จะเดินทางกลับ เราได้ชื่อแล้วชื่อเจ้าป๋อมมี่นะครับผมเป็นเพศผู้ส่วนอีกตัวหนึ่งอยู่ อยู่บ้านชื่อออมมี่เป็นเพศเมียนะครับผมเราก็จะ พาไปเจอกัน สวัสดีครับป๋อมมี่น้องป๋อมมี่ครับผมเป็นไงลูกเป็นไงเป็นไง หืมไปไปอยู่บ้านด้วยกันนะ ครับผมเดี๋ยวไปถึงนู่นแล้วเราค่อย ถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ อ่าครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ใหม่ของเจ้าป๋อมมี่แล้วอ้าวลงมาครับผม มาเลย มาแล้วครับผมเจ้าป๋อมมี่ ไหนดูสิ อ๋อป๋อมมี่ถึงบ้านแล้วป้าเอาไปไว้กับ
อย่าปิดไว้ก่อน
ไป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  ครับผม แล้วก็มาถึง สวน ยายอ้วนแล้วครับผมกับตาจูตอนนี้เราก็พาเจ้าป๋อมมี่ มาเจอกับพี่ ครับผม มาเลย ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว สวัสดีครับออมมี่สวัสดีครับ เปิดอีกก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะฮะ สวัสดีครับออมมี่เป็นไง อ้าวมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาเลยมาเลย เจอพี่แล้ว
ติด
ปึ๊บ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างหลังไง มาแล้วครับคุณยายก็มาดูแล้วครับผม ปึ๊บ
ดูสิ
อ่าจับดีๆแล้วลูกนะ อุ้มท้องน้องครับแม่นะครับผม เจอแล้วมาถึงแล้วมาถึงบ้านแล้ว
ใช่
สีเหมือนกันเลยครับผมตัวผู้ครับผม
นี่
ตัวผู้
ย่างแห้ง
มียาแห้งด้วยอ่าเอาเม่เจอเจอกันยัง
ดัง
ยังไม่เจอกันเลยนะ
อาจี้ นี่ อันนี้
มินนี่ เทนี่ออกนี่เทให้น้องสิเนี่ย
อ่า
เอาเทนั่นออกก่อน
เจก อาหารให้น้องหน่อย
อ้าว แล้ว กินยังไง
จ้าเจอกันแล้วครับ ตอนนี้เจอกันแล้วทักทักทายกัน ทักทายกันแล้ว เอ๊ะ อ่าครับผมออมมี่กับบอมมี่ครับ เจอกันแล้วครับบอมมี่นะครับ เจอกันแล้วทักทายกันแล้วครับเป็นไง ฮะ เอาน้องมาอยู่ด้วยนะ อยู่กับน้องนะรักกันนะ รักกันรักกันดูแลน้องนะ ปึ๊บปึ๊บอ้าว <laughs> เล่นกันแล้วครับเข้าไปในบ้านแล้วครับผม เข้าไปในบ้านแล้วครับ ก็ฝากติดตามช่องพอเพียงยานวุฒินะครับผม ก็จะลงคลิป เจ้ากระต่ายปอมมี่กับปอมมี่ให้ชมอีกนะครับผม เพราะว่าเขาวิ่งเข้าไปข้างในแล้วครับผม สวัสดีครับ